หก สัญญาณเตือน อาการที่ทำให้เราเป็นไงคะ ตามัว ตาพร่ามองไม่ชัดค่ะ โอ้ยพี่ปลาได้รับข้อคำถามมากเลยนะคะ พี่ปลาเป็นไรไม่รู้ว่าตามันมัว ตามันมองไม่ชัด ตามันเห็นไม่ชัดเลยค่ะ วันนี้พี่ปลาอยากจะบอกว่า หก สัญญาณเตือนหรือ หก สาเหตุที่ทำให้เรามีการต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยค่ะ โอ้ยในปัจจุบันนะคะ พี่ปลาจะได้รับข้อคำถามมากๆเลย พี่ปลาก็เป็นไรไม่รู้ว่าตามันมัวค่ะ ตามองเห็นไม่ชัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญมากๆคือ โอ้โห มันรู้สึกมองอะไรแล้วมันเปลี่ยนไปเลยค่ะพี่ปลา อายุหนูยังไม่มากนะคะ ไม่ใช่อายุมากค่ะ เชื่อไหมคะ เมื่อก่อนเราจะบอกเลยว่าถ้าอายุมากขึ้น เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ที่อวัยวะต่างๆเราจะเริ่มเสื่อมถอยลง ไม่เว้นแม้แต่ดวงตา นอกจากนี้ปัญหาทางสายตาก็อาจจะเกิดขึ้นก่อนที่เราจะเข้าสู่วัยสูงอายุได้เป็นไงคะ สายตาต้องใช้มาก ทั้งจอมือถือ ทั้งคอมพิวเตอร์ อุ้ยและสิ่งต่างๆล่ะค่ะ ไลฟ์สไตล์ แล้วก็โรคประจำตัวที่เราอาจจะมีทำให้เราเกิดปัจจัยการเปลี่ยนแปลงต่างๆ คราวนี้มาดูเลยค่ะ สัญญาณเตือนหรือสาเหตุต่างๆที่ทำให้การมองเห็นของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหรือตาพร่ามัวเกิดจากอะไรคะ ข้อที่หนึ่ง เป็นไงคะ จ้องมองคอมพิวเตอร์นานๆ มือถือ สมาร์ทโฟนต่างๆ เชื่อไหมคะ คนส่วนมากเนี่ยใช้เวลาประมาณเนี่ย สี่ร้อย นาทีในการมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แล็ปท็อป และก็แท็บเล็ต ทำให้เรามีปัญหาเสี่ยงต่อสายตา เนื่องจากอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ หรือที่เราเรียกว่า Digital Eye Strain มีมากขึ้นค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เรามีอาการเป็นไงตาล้ามองภาพเห็นไม่ชัด อย่างไรก็ตามปัญหาที่พบก็คือ เชื่อไหมคะว่าคนเราไม่ค่อยกระพริบตาในระหว่างที่ใช้อุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ สิ่งที่ตามมาคืออะไรคะ ตาแห้งค่ะ หรือเกิดอาการระคายเคืองตามมา ซึ่งมีการศึกษาว่าเมื่อเราใช้อุปกรณ์ดิจิทัล อัตราการกระพริบตาจะลดลงมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อื้อหือ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้วิธีการที่ใช้อย่างถูกต้องค่ะ อย่างไรก็ตามการอ่านตัวหนังสือบนหน้าจอทำให้เราต้องใช้สายตามากขึ้น เพราะอะไรคะ เพราะตัวอักษรมักจะมีขนาดเล็ก แล้วก็ไม่คมชัด เท่ากับการอ่านกระดาษ แต่โชคดีค่ะ ที่ปัญหาในเรื่องของสายตานะคะ เราสามารถบรรเทาลงหลังจากที่เราละสายตาจากอุปกรณ์ดังกล่าว นอกจากนี้คืออะไรคะ พี่ปลาอยากแนะนำนะคะวิธีการค่ะ ที่เราจะป้องกันอาการต่างๆนี้คือใช้กฎ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบ คือ ในทุก ยี่สิบ นาทีให้เราหลับตาหรือมองไปข้างหน้าค่ะ โดยมีความห่างจากสายตา ยี่สิบ ฟุต เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที แต่หากเรายังคงมีปัญหากับการมองเห็น พี่ปลาแนะนำเลยนะคะ อย่าลังเลเลยค่ะ ที่จะไปพบแพทย์นะคะ เพราะแสดงว่าปัญหาของเราตรงนี้มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับสายตาแล้วค่ะ ถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็นอยากเป็นเรื่องเล่าตัวเองเลยนะคะ ช่วงนี้พี่ก็ต้องตัดต่อแล้วก็ใช้สายตามากใช่ไหมคะ บางครั้งนี่เราลืมขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ภาพมันมัวมองไม่ชัดเลย อันนั้นน่ะก็คือการที่เราว่าเราทำงานต่างๆนานๆ โดยที่เราไม่ได้กระพริบตาเลย แบบจ้องมองจ้องต่างๆ อันนี้ต้องระวังมากๆนะคะ วันนี้เราทราบในเรื่องกฎต่างๆที่พี่ปลาแชร์ให้แล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ โอ้โห สัญญาณเตือนหรือสาเหตุที่ทำให้สายตาเราเป็นไงคะ แห้ง พร่ามัว แล้วก็เรียกว่าจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องการมองเห็นมีอะไรอีก ตามพี่ปลามาเลยค่ะ ข้อที่สอง หลายคนจะมีปัญหานี้มากเลยนะคะ ก็คือ ใส่คอนแทคเลนส์นานมากเกินไปค่ะ โอ้พี่ปลาเกี่ยวหรือคะ เกี่ยวค่ะ ยิ่งเราใส่คอนแทคเลนส์นานมากเท่าไหร่เชื่อไหมคะว่า อาจจะมีบรรดาสิ่งสกปรกต่างๆ เมือกโปรตีน หรือแร่ธาตุก็จะยิ่งก่อตัวมากขึ้นค่ะ นอกจากมันจะทำให้สายตาเราพร่ามัวแล้ว เราก็อาจจะเจ็บตา แล้วก็มีอาการตาแห้ง ทั้งนี้นะคะ วิธีง่ายๆที่บอกได้ว่าคอนแทคเลนส์เป็นตัวการที่ทำให้เรามีอาการดังกล่าวหรือไม่ก็คือ ให้เราลองถอดคอนแทคเลนส์ออกค่ะ แล้วก็ใส่แว่น เชื่อไหมคะ หากทัศนวิสัยของเราชัดเจนมากกว่าเดิม บางที อาจจะเป็นเพราะคอนแทคเลนส์สกปรกก็ได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ต่อให้คอนแทคเลนส์ของเราอยู่ในสภาพปกติ เราก็ยังต้องทำความสะอาดมันทุกวัน และเปลี่ยนไปใช้อันใหม่ตามวันที่ที่ระบุไว้ข้างกล่อง หรือเปลี่ยนเป็น Daily Contact ก็ได้นะคะ Daily Contact Lens คือเป็นไงคะ เปลี่ยนใหม่ทุกวันเพื่อสุขอนามัยที่ดีของดวงตา อย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ เพราะปัญหาสายตามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ข้อที่สาม สำหรับในรายที่ตั้งครรภ์เชื่อไหมคะ ทัศนวิสัยที่เปลี่ยนไปอย่างการมองเห็นภาพไม่ชัด และมองเห็นภาพซ้อน ถือเป็นอาการพื้นฐานที่มักเกิดในระหว่างตั้งครรภ์เลยค่ะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน สามารถทำให้ของเหลวที่อยู่หลังกระจกตาเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างและก็ความเหนียว อันนี้จึงเป็นสาเหตุเลยค่ะ โอ้ยผู้หญิงเนี่ยที่ตั้งครรภ์หลายรายเลยค่ะ ถึงมีสายตาสั้น หรือสายตายาว พี่ปลาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเลยนะคะ เคยมีหลายคนเขียนข้อคำถามมาว่าพี่ปลาตอนนี้หนูกำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ ทำไมการมองเห็นภาพเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป เช่น อาจจะมองเห็นเป็นลักษณะของสายตาสั้นมากขึ้น หรือสายตายาวมากขึ้น อันนี้คือเหตุผลค่ะ จนถึงช่วงเวลาหลังคลอดลูก นอกจากนี้ คนที่กำลังเป็นแม่ก็ยังมีแนวโน้มที่จะมีอาการตาแห้งสำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่งสามารถนำไปสู่การมองเห็นภาพที่เบลอ และทำให้รู้สึกไม่สบายตาเลยค่ะ ตอนใส่คอนแทคเลนส์ เพราะฉะนั้นถ้าใครใส่คอนแทคเลนส์แล้วมีปัญหาอะไรต้องตรวจเช็คเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ตั้งครรภ์ สำหรับหญิงที่ตั้งครรภ์เวลามีปัญหานะคะ ขอให้ไปพบแพทย์ที่เราฝากครรภ์ไว้ค่ะ ข้อที่สี่ กระจกตาถลอก อุ๊ กระจกตาถลอกคืออะไรคะ กระจกตาถลอกคือ ภาวะที่เยื่อที่มีหน้าที่ปกป้องกระจกตาหลุดลอกค่ะ นอกจากมันจะทำให้เรารู้สึกเป็นไงคะ เจ็บค่ะ เราก็จะมองเห็นภาพไม่ชัด ตาแดง หรือเราจะรู้สึกว่ามีเม็ดทรายอยู่ข้างในดวงตา อย่างไรก็ตาม ถ้าพบว่ากระจกตาถลอกนะคะ เราควรไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุด เน้นและย้ำค่ะ ถ้าเราพบว่ากระจกตาของเราถลอก ควรจะไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุด หากเป็นปัญหาการถลอกเล็กๆน้อยๆ มันก็จะหายไปเองในไม่กี่วันนะคะ แต่แพทย์ก็อาจให้ยาปฏิชีวนะมาหยอดตา เพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือการให้ยา หรือบางครั้งนะคะ จะมีการให้ยาสเตียรอยด์ด้วยค่ะ ให้ทำไมล่ะพี่ปลา เพื่อลดค่ะ ลดการอักเสบและโอกาสที่จะเกิดรอยแผลเป็น ซึ่งอาจทำให้เราสูญเสียการมองเห็นอย่างถาวร พี่ปลาถึงพูดเสมอเลยนะคะ ตา เรื่องสายตานี้เป็นเรื่องที่สำคัญไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหากเราใส่คอนแทคเลนส์ให้หยุดใช้จนกระทั่งตาหายสนิท อย่างหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะแลกเปลี่ยนเลยนะคะ หลายคนถ้าเริ่มมีปัญหาของสายตาการมองเห็นไม่ชัดหรืออะไร อย่าซื้อยาหยอดตามาหยอดเองนะคะ ถ้ามีอาการดังกล่าวนี้มันจะเกิดเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากเลย และที่สำคัญมากๆคืออะไรคะ รักษาไม่หายด้วยนะคะ เพราะว่าตาของเรานี่จะเรียกว่าบอดอย่างถาวรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของสายตาถ้ามีอาการต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีไม่ต้องลังเลเลยค่ะ ข้อที่ห้า เป็นต้อหิน เชื่อหรือไม่คะว่า คนสูงอายุมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต้อหินสูงขึ้น แต่ความจริงแล้วคนทุกวัยก็สามารถเป็นต้อหินได้นะคะ ทั้งนี้โรคดังกล่าวเกิดขึ้นอะไรคะ เมื่อของเหลวส่วนเกินในดวงตาทำให้เกิดแรงดันที่ทำให้เกิดอันตรายต่อเส้นประสาทตาค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าความน่ากลัวของต้อหินก็คือ เขาจะไม่มีสัญญาณเตือนใดๆเลยนะคะ ให้เราทราบล่วงหน้า เมื่อเรารู้ตัวว่าการมองเห็นเปลี่ยนไป เราก็อาจจะสูญเสียบางส่วนที่สำคัญของดวงตาไปแล้ว ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญเลยค่ะ ที่เราต้องไปเช็คสายตาเป็นประจำ สำหรับคนที่มีอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปีนะคะ พี่ปลาบอกเลยถ้ามีโอกาสก็ไปเช็คเลยค่ะ พบทุกปีเลยนะคะ ก็เหมือนกับเราไปตรวจร่างกายเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หรือคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็เช่นกันค่ะ ควรจะไปตรวจทุกปีเลยนะคะ ข้อที่หก ยาทานบางชนิด ไม่ว่าจะเป็นแอนตี้ฮิสตามีน ยาความดันโลหิต หรือยาต้านซึมเศร้า ก็ล้วนแต่ทำให้ตาของเราแห้งได้ค่ะ ซึ่งมันจะไปชะลอการผลิตน้ำตา หรือเปลี่ยนองค์ประกอบของน้ำตา ส่งผลให้น้ำตาระเหยเร็วขึ้น เราก็จะรู้สึกว่ามีบางอย่างติดอยู่ในดวงตา เห็นภาพไม่ชัด ปวดตา ตาแดง หรือมีน้ำตามาก อย่างไรก็ตามนะคะ พี่ปราเน้นและย้ำเลยว่าผู้หญิง มีแนวโน้มที่ตาจะแห้ง เพราะฮอร์โมนที่ผันผวนระหว่างตั้งครรภ์ การทานยาคุมกำเนิดและการบำบัดด้วยฮอร์โมน นอกจากนี้การเป็นโรครูมาตอยด์และโรคเบาหวาน ก็ทำให้ความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะคะ หากรู้ตัวว่ามีอาการดังกล่าวก็ต้องปรึกษาแพทย์ เพราะถ้าปล่อยไว้นานๆ มันก็จะทำให้เกิดอาการติดเชื้อและนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นที่ถาวรมากเลยค่ะ ถึงตอนนี้การมองเห็นนี่สำคัญมากๆจริงๆ เรื่องของตาก็สำคัญมากๆ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม
กดกระดิ่งช่อง
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ